ก่อนขึ้นเวทีมีพี่น้องบางส่วนบอกว่า ยังไงยังไงฉันก็ไม่ไปเสียชื่อนามสกุลฉันหรอก ฉันไม่ไปยอมเอาหรอก10,000 บาท ขอร้องเถอะครับ น้องว่า ตอนที่ ลูกสาวของนายกทักษิณไปปราศัยน่ะ เขาบอกว่าจะ ใครก็ตาม ที่มีอายุตั้งแต่16 ปีขึ้นไป เอาไปเลยคนละหมื่น มาวันนี้พี่น้องบอกว่าสมบูรณ์ไม่เอาหรอกพี่น้องครับ ถ้าท่านไม่ขึ้นทะเบียน ท่านไม่เอาก็หวานขอแรงรัฐมนตรีสิครับ อย่าคิดว่าเงินมันจะคืนคลัง นำหน้าอย่างรัฐมนตรีชุดนี้ มันโกงอย่างเดียวน่ะ เพราะฉะนั้นวันนี้เขาก็บอกว่าเงินไม่พอ จะจ่ายแค่คนที่มีบัตรอะไรนะบัตรคนจน ก็ไม่เถียงละ แต่จ่ายบัตรคนจนเมื่อไหร่หมดแล้ว มันก็ต้องจ่ายคนที่อายุ16 ปีใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นนี่คือพันธสัญญา พี่น้องครับ ไอ้กรณีที่ มีคนบอกว่า นายกรัฐมนตรีคนนี้ นายกอุ๊งอิ๊งนี่ครับ เป็นนายกที่ มีส่วนเกี่ยวพัน กับการกินที่ดินวัดจริงไหม พี่น้องเคยสอนลูกสอนหลานบอกว่า ขนทรายเข้าวัดใช่ไหมครับ เข้าไปในวัด ก่อนจะขึ้นศาลาก็ต้องล้างเท้าก่อน ก่อนจะออกก็ต้องปัดเท้าปัดรองเท้าก่อนเพราะอะไรเพราะเราไม่ต้องการให้ทรายจากวัด ออกไปนอกวัด แต่กรณีที่นายกอุ๊งอิ๊งนี่ แน่นอนละ เธอเองไม่ประสีภาษาหรอก ก็คงเป็นพ่อกับแม่นั่นแหละตัวดี เอาหุ้นสนามกอล์ฟให้ลูก อุ๊งอิ๊งเธอก็ถือครองหุ้นนะครับ 30% น่ะ ของหุ้นทั้งหมด ไอ้เรื่องสนามกอล์ฟนี่ผมจำได้แม่นยำ สมัยหนึ่งตอนนั้นผมเป็นสสอยู่พรรคพลังธรรม อยู่กับลุงจำลองนี่แหละ มีอยู่วันหนึ่ง คุณทักษิณชินวัตรพูดขึ้นในกลางวงนะ บอกว่าซื้อสนามกอล์ฟอันพาย ในราคา500 ล้าน ซื้อได้เหมือนได้เปล่า อันนั้นคือสิ่งที่ผมได้ยินนะ ผมก็เฝ้าคอยอยู่ว่าไอ้คนที่กินที่วัดนี่ ตายไปไม่ต้องเป็นเปรต ปรากฏว่าทักษิณไม่ตายอ่ะ แต่อยู่ปัจจุบันนี่สถานะของทักษิณไม่ต่างอะไรจากเปรตใช่ไหม เปรตขอส่วนบุญน่ะ เคยได้สายสะพายสายสี ในหลวงพระราชทานให้ หรืออย่างผมก็สายสี แต่ทักษิณวันนี้มีสายสะพายไหม ไม่มี ทำไมไม่มีในหลวงเอาคืน มียศ พันตำรวจเอก ปัจจุบันพันตำรวจเอกมีไหม ไม่มี ทำไมไม่มี ในหลวงยึดคืน แล้วทำไมในหลวงยึดคืน ก็แสดงว่าทักษิณเป็นคนที่ไม่มีจริยธรรมใช่ไหม ถ้ามันบาปพี่น้อง มีเรื่องหนึ่งที่บาปมหันต์เลย วันที่ศาลพิพากษา นายกเศรษฐา ไอ้รองเท้าสลับสีอะ พอศาลตัดสินตอนกลางวันตอนกลางคืน ทักษิณชินวัตร ในขณะที่ กำลังเป็นนักโทษ โดยศาลบอกว่าเอาบ้านจันทร์ส่องหล้านั่นแหละเป็นที่คุมขัง ทักษิณชินวัตรบังอาจมากเลยครับ โทรศัพท์ถึงหัวหน้าพรรคการเมือง ที่จะมาร่วมรัฐบาลทุกพรรค ทุกพรรคที่แล้วแต่ไปหมดเลย พี่น้องเห็นใช่ไหม เสี่ยหนูก็ไปใช่ไหม ลูกบรรหารก็ไปใช่ไหม ธรรมนัสก็ไปใช่ไหม สรุปคือไปเกือบหมด พอไปเกือบหมดอะไรเกิดขึ้น สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือว่า บังเอิญท่านอะไรล่ะ ท่านเสรีเตมียเวท ท่านก็เป็นอธิบดีกรมตำรวจเก่าใช่ไหมครับ เสรีคนนี้เป็นคนจริงเป็นตำรวจจริงไม่เคยกลัวใครในประเทศนี้ เสรีเคยจับ ไอ้ห้อย120มาใช่ไหม เคยจับกำนันป๊อดแล้วใช่ไหม แล้วมานี่วันนี้น่ะ ไปไปมามา พันตำรวจโท ด็อกเตอร์ทักษิณชินวัตร จะตายเพราะพลเอกเสรีเตมียเวทตบมือท่านผู้การเสรีผมหน่อย เสรีท่านพูดตรงนะ ท่านบอกว่าเคยนั่งเครื่องบินไปดูไบไปเยี่ยมทักษิณถึง4 ครั้ง ไปที่โรงพยาบาลโรงพยาบาลไหนนะโรงพยาบาลตำรวจ ที่พวกเราไปนะ ผู้การเสรีบอกว่าไป2 ครั้ง ไอ้นายก แม่ลูกอ่อนบอกว่าท่านเสรี โกหกท่านเสรีไม่มีสิทธิ์ที่จะไปชั้น14เพราะอะไรเพราะเสรีไม่ใช่ญาติโกโหติกาของอุ๊งอิ๊ง ท่านเสรีบอกว่าท่านไม่พูด พูดทำไมกับเด็กกับโปโลเมื่อวานนี้ เสรีบอกว่า ใครพูดนี่ ทันสมัยด้วยนะ มีลายด้วย สรุปแล้วก็คือ งานนี้ท่านเสรีทำหน้าที่เป็นประธานฝ่ายฆราวาส เผาศพคุณทักษิณชินวัตร และพวกพ้อง ท่านทักษิณก็แปลกมาก แทนที่จะไปคนเดียวไม่ไปครับ ไอ้พรรคการเมืองต่างๆที่ไปตายหมด กติกากฎหมายบอกว่าใครก็ตามที่เป็นกรรมการบริหารพรรค เดินเข้าไป เรือนจำพิเศษก็คือบ้านจันทร์ส่องหล้านั่นแหละ ถ้าไปแล้วนี่ก็เท่ากับว่า อยู่ดีๆคุณเอาพรรคคุณ ไปให้นักโทษครอบงำพรรคจริงไหม ต่อให้พรรคคุณไปแค่เลขาก็เถอะ บางคนหัวหน้าพรรคไปก็เถอะ เชื่อผมเถอะไปคนเดียวมันก็ตายยกคอก ไอ้จึงไม่แปลกว่าไอ้นักการเมืองไทยทำไมมันโง่ขนาดนี้ โง่จริงๆ วันก่อนมี กรรมการบริหารพรรคคนหนึ่ง พรรคของท่านบรรหารนั่นแหละ ท่านบอกว่าท่านอยู่พรรคนี้มา10 กว่าปีแล้ว อยู่ดีๆเมื่อวานนี้ประกาศลาออก พี่น้องทราบไหมว่าลาออกเพราะอะไร เพราะท่านรู้กฎหมาย ยังไงพรรคชาติไทยก็ต้องถูกยุบ ตบมือให้สสท่านนั้นด้วย ถึงจะลาออก พ้นไหมครับ ถึงจะลาออกมันก็ไม่พ้น เพราะท่านลาออกหลังวันที่14ใช่ไหมล่ะ เหตุเกิดวันที่14เพราะฉะนั้นผมก็เลยจะบอกว่า คุณทักษิณเนี่ยเป็นตัวซวย ใครไปก็ซวยทั้งนั้นแหละ และพี่น้องวันนี้ ท่านเสรีตีระนาดเลย พวกที่จะติดคุกร่วมกับทักษิณคือใคร คนหนึ่งคือทวีสอดส่อง เป็นรัฐมนตรีก็ยังโง่ สมน้ำหน้า บอกแล้วก็ไม่ฟัง ทวีสอดส่องไม่พอ ปลัดกระทรวงยุติธรรมด้วยใช่ไหม เสร็จ ตามมาด้วยอธิบดีกรมราชทัณฑ์ โอ้ยออกข่าวแถลงใหญ่โตเลยหัวก็ล้านๆ บอกว่าโอ้ยเสรีโกหกเสรีไม่ได้ขึ้นไป เสรีบอกว่า แค่อธิบดีเนี่ยท่านไม่ตอบโต้ให้เสียน้ำลายหรอก เจอกันที่ศาลก็แล้วกัน นอกจากนั้นไม่พอครับ กรรมการสิทธิมนุษยชนแห่งประเทศไทยร้อยวันพันปีก็ไม่เคยทำงานเลยนะเงียบมาตลอด มาเที่ยวนี้ ปรากฏว่า กรรมการสิทธิ์ครับ รายงานเป็นเล่มเรียบร้อยหมดเลย ขึ้นศาลเมื่อไหร่ไม่ต้องเตรียมเอกสารแล้ว รวมแล้วเนี่ยไม่ได้ตายเฉพาะ8 คนนะครับ เฉพาะแพทย์โรงพยาบาลตำรวจก็หลายคนแล้ว หมอเวรอีกล่ะ อย่าลืมว่า180 วันนะครับ จึงไม่แปลกใจที่คำพูดของท่าน นายกชวนหลีกภัย ท่านฝากมาบอกว่าคุณหมอทั้งหลาย ต้องรักษาตัวเองนะ เจออะไรก็ต้องพูดความจริง ถ้าหมอไม่พูดความจริงหมอก็ติดคุกได้เหมือนกันนะ นี่ชวนหลีกภัยพูด มาวันนี้ผมดูแล้วนี่ ไปไปมาทักษิณนี่ซวยจริงๆ จึงเป็นลางสังหรณ์ที่พวกเรากองทัพธรรมคปปส.ที่ไปวันนั้นตั้งแต่เช้านะผมไปไม่ทันหรอกผมตื่นสาย ที่ไปตั้งแต่ตี 4นะ ไปล้อมคุณทักษิณ ทักษิณก็วิ่งไปไปเจอนักข่าวก็ถอยกลับ ถอยไปถอยมาไปออกประตูผีใช่ไหม มันซวยตั้งแต่วันนั้นแหละครับ และมาวันนี้ ทักษิณชินวัตรก็นึกว่าจะพ้นซวย ทำไปทำมาไปลากลูกสาว ไปลากลูกสาว มาตกหลุมฝังศพด้วยกัน พี่น้องถามว่าอะไรตาสมบูรณ์ ที่ยายเนียมณวันนี้ไม่ต้องไปถามทนายหรอกครับ ทนายสมบูรณ์ก็ได้พี่น้องก็ได้ แสดงให้เห็นว่าอุ้งอิงนี่กินที่วัดใช่ไหม กินที่วัดเป็นเปรตอย่างเดียวครับ ไม่เชื่อก็ไปถามหลวงตามหาบัวเอา เปรต อุ้งอิงไม่พอถูกสาวใส่อีก ปรากฏว่า จุฬาลงกรณ์ร้อยวันพันปีข้อสอบไม่เคยรั่ว แต่ลูกสาวทักษิณอยากจะเป็นนักศึกษาที่จุฬาข้อสอบรั่ว งานนี้ก็ดูไม่จิต และที่สำคัญอีก กรณีบ้านราคาแพงบ้านราคาแพง ขายใคร ขายให้กลุ่มจีนสีเทา ถามว่าบ้านใคร บ้านลูกสาวทักษิณ คุณจะไม่รู้หรอว่าคนที่มาซื้อน่ะมันเป็นพวก คนจีนขี้โกง อยู่จีนไม่ได้สีจิ้นผิงจะตัดคอเอา อีนั่นแถมมาอยู่เมืองไทย เขาก็ฉลาดซื้อบ้านใครไม่ซื้อซื้อบ้านลูกทักษิณนี่แหละ แต่ที่ไหนได้ ตำรวจไทยครับ อย่าเป็นล้อเล่นเขาไม่เข้าใครออกใครหรอก เพราะฉะนั้นวันนี้ก็ขอเป็นหมอดูอีกคนหนึ่ง อุ๊งอิ๊งน่าจะเป็นนายกที่ อายุน้อยที่สุดของประเทศไทยนี่ไม่เถียง แต่อุ๊งอิ๊งก็น่าจะเป็น นายกที่ ตาย ก่อนวัยอันควร ที่สุดในประเทศไทย คำว่าตายนี่ตายในตำแหน่งทางการเมือง แต่สุดท้ายน่ากลัวก็คือ กลัวจะเข้าคุกทั้งพ่อทั้งลูก พูดแล้วก็ว่าไป คุณหญิงก็ยังไม่เสร็จนะคดีนะ ใช่ไหมครับ คดีที่ดินรัชดานะ ศาลลงโทษคุณทักษิณ แต่คนได้ประโยชน์คือ เมียทักษิณ เพราะฉะนั้นไม่มีความสุขหรอก และวันนี้ภายในพรรคเขาเอง พี่น้องจำได้ไหมมีวันหนึ่งที่น้ำท่วม อุทกภัยเกิดที่จังหวัดเชียงราย ผลปรากฏว่าณวันเวลาดังกล่าวรักษาการนายกรัฐมนตรี สหายใหญ่ภูมิธรรม บางคนก็เรียกว่าพี่อ้วน บางคนก็บอกว่าไอ้อ้วน อ้วนก็ในฐานะเป็นรักษาการนายก ก็บินไปที่เชียงรายก็ไม่แปลก เสี่ยหนูอนุทินก็บินไปด้วย ตัวอ้วนพอกันสองคน ตอนไปแจกของแจกก็แจกไปไม่มีใครว่าอะไรสักหน่อยนะ ตอนกลับมาให้สัมภาษณ์ บอกว่า ปลัดกระทรวง ทำรายงานมาภายใน3 วัน ว่าผมนี่อนุทินมท.1กับ รักษาการนายกรัฐมนตรีไปเชียงราย ทำไมผู้ว่าไม่เห็นหัว อันนี้ก็ฝากเตือนนักการเมืองไว้นะใครเผื่อใครจะเป็นรัฐมนตรี ปรากฏว่าผู้ว่าไม่ตอบครับ รองผู้ว่าก็ปิดปากเงียบ ถามว่าใครตอบ ประชาสัมพันธ์จังหวัดเชียงรายตอบเจ๊แจ้วเลยครับ บอกว่าวันเวลาดังกล่าวท่านผู้ว่าไปช่วยเหลือราษฎรอีกอำเภอหนึ่งเพราะมันน้ำท่วม แล้วก็มีเศรษฐีใจบุญ ซื้อเครื่องสูบน้ำให้ท่านผู้ว่าเพื่อประโยชน์ของประชาชน ตบมือให้ผู้ว่าเชียงรายด้วย ผู้ว่าเชียงรายบอกว่าไปที่ไหนมันก็น้ำท่วม ไอ้ตรงที่ นักข่าวไปเยอะๆน่ะมันก็มีรัฐมนตรีแล้ว2 ตัว มีทั้งรองนายกรักษาการนายก รัฐมนตรีมหาดไทย มันก็พอแล้ว รองผู้ว่าปลัดจังหวัดก็เต็มอยู่ตรงนั้น เอาตบมือผู้ว่าอีกทีหน่อยเถอะ ผมอยากให้ มีผู้ว่าอย่างนี้ทั่วประเทศ จากนี้ไปผู้ว่าครับข้าราชการที่รักครับ จากนี้ไปเราต้องปลดแอกตัวเอง อย่าไปเดินตามก้นนักการเมืองชั่วนักการเมืองเลว ไม่ต้องสนใจมัน และล่าสุดพี่น้องทราบไหม ปัจจุบันคนที่เป็นระดับอธิบดี ผู้อำนวยการกอง ปลัดกระทรวง พากันวิ่งไปไหนทราบไหมครับ เขาบอกว่าไปคารวะนักโทษ หลายคนถามว่าสมบูรณ์ทำไมคำก็นักโทษสองคำก็นักโทษ ที่พูดนักโทษก็เพราะว่าคุณทักษิณพี่น้องกองทัพธรรมบอกว่าทักษิณยังไม่ติดคุกใช่ไหม ถ้ายังไม่ติดคุกก็แสดงว่ามันก็จะเป็นนักโทษใช่ไหม เจอที่ไหนจับส่งราชทัณฑ์เอามันไปขังคุก เพิ่ม ให้ศาลพิพากษาใหม่ ตกลงจะติดคุกแค่ปีเดียวหรือจะ8 ปีอ่ะ เพราะฉะนั้นหนีไม่รอดหรอกครับ ผมเป็นคนพูดคนแรกว่า งานนี้ทักษิณหลงกล คุณเป็นนกเขาอยู่ตามป่าตามดอยมีอิสระเสรีนอนที่ไหนก็ได้ อยู่ดีๆคนมาติดกับ พอติดกับก็เป็นอย่างนี้แหละครับ มาวันนี้จะไปไหนก็ไปไม่ได้ จะขอศาลไปต่างประเทศศาลก็ไม่อนุญาต จะขับเครื่องบินส่วนตัวไป F-16 เขาก็ไม่ยอม เป็นนะว่างานนี้ทักษิณ ถูกจุดๆๆหลอกมาตายคาเวที จบ แต่ทักษิณไม่ได้ตายฟรีพรรคการเมืองที่ร่วมรัฐบาลอยู่ปัจจุบันตายทุกพรรค ตบมือให้ศาลรัฐธรรมนูญด้วย เพราะฉะนั้นมาวันนี้ ดูพี่น้องเขียนกันในไลน์นะ ว่าขึ้นรถหรือยังมายังไงแบบไหน ผมดูการชุมนุมนะครับ ชีวิตผมส่วนใหญ่ก็อยู่กับพวกเราเนี่ยนะชุมนุมมาตลอด ไม่เคยมีการชุมนุมนะครั้งไหนที่มีการกระตือรือร้นพร้อมเพรียงกันเท่ากับครั้งนี้ใช่ไหม พอก่อนมาบอกว่าสมบูรณ์ปีนี้ก็70แล้วนะ คุณลุงว่าไม่ใช่ผม บอกว่า70แล้วนะผมก็เลยถามว่า70แล้วมันเป็นยังไง ท่านบอกว่าเดินก็ไม่คล่องแคล่วผมบอกว่ามาชุมนุมนี่ มันไม่ได้ยากเหมือนมาไถนานะ70ก็นั่งอยู่กับที่นั่นแหละจะเป็นอะไรไปใช่ไหมล่ะ เพราะฉะนั้นตบมือให้ตัวเองด้วย หลายคนก็อยากมา ถามว่าเอ๊ะวันนี้จะอยู่ค้างคืนไหม ผมก็บอกว่าตอบยังไม่ได้ผมว่าอย่างนั้น เพราะผมเองก็ยังมาไม่ถึงเหมือนกัน แต่พี่น้องเถอะ วันนี้ต้องยอมรับความเป็นจริงนะว่า พรรคการเมืองของประเทศนี้ มันไม่ใช่พรรคการเมืองที่รับใช้ประชาชนใช่ไหม เป็นพรรคการเมือง หาโอกาสหากิน ป่าก็บอกว่าจะให้ราคาแก๊สราคาน้ำมันถูก มาจนบัดนี้พี่น้องอย่าลืมนะ มันเป็นรัฐบาลมาปีกว่าแล้วนะ น้ำมันเคยลดไหม ไม่เคยลด ค่ารถเมล์ลดไหม ไม่ลด แล้วมันบอกว่ารถไฟฟ้าทักษิณกระดาษพูดเอง ทักษิณจะทำให้รถไฟฟ้า20 บาท ทักษิณตายแล้วเกิดใหม่ถ้าได้เกิดนะ คุณก็ทำไม่ได้ อีกอย่างหนึ่งจำได้ไหม พรรคเพื่อไทยบอกว่า นั่งปลาฟังปลาใสอยู่ตรงนี้ ใครยังมีเงิน ไม่ครบ 20,000 บาทต่อเดือนรัฐบาลจะเอาไปโปะให้ได้หรือยังล่ะคุณยาย การที่ไปพูดหน้าศาลากลางนี่เป็นนโยบายพรรคถ้าคุณไม่ทำเราก็จะไปบอกศาลรัฐธรรมนูญยุบพรรคมัน เอาเรื่องจริงไม่ได้ใช่พูดล้อเล่น เรื่องจริง แม้แต่ที่จะเอามาแจกให้คนจนคนละหมื่นพี่น้องครับ เขาบอกว่า เงินทั้งหลายทั้งปวงน่ะ ไม่ได้กู้มา ผมถามเลยเถอะ มันเงินมาจากไหนมาจากงบประมาณใช่ไหม งบประมาณประเทศไทยนี่ ตั้งแต่ผมเกิดมานี่ มีแต่งบประมาณขาดดุล คำว่างบประมาณขาดดุลก็แปลว่าเก็บภาษีไม่เข้าเป้า เก็บภาษีไม่พอกับรายจ่าย ก็ต้องไปกู้มาใช่ไหมครับ ถ้าไปกู้มาก็แสดงว่าเงินที่จะแจกคนละหมื่น มันก็ขัดกับนโยบาย เพราะนโยบายมันบอกว่าไม่ได้กู้ แต่ความเป็นจริงมันกู้มา พี่น้องครับ พูดไปพูดมาดิ ผมพูดกี่นาทีก็ไม่รู้ ถ้าจะให้ลงไม่ได้ก็บอกนะ อีกเรื่องหนึ่ง ไอ้กรณี พูดถึงนักศึกษา พี่น้องจำได้ไหมว่า จากนี้เป็นต้นไปถ้าใครเรียกพรรคเพื่อไทย ถ้าพรรคเพื่อไทยได้เป็นนายก เด็กจบใหม่เอาไปเลยคนละ 25,000 ลูกคุณป้ามีงานทำหรือยัง อย่าว่าแต่ 25,000 เลย ค่ามอเตอร์ไซค์ก็ยังยืมเงินคนแก่คุณยายใช่ไหมล่ะ ยายมีอยู่800เอาไปหมดเลย ทั้งหลายทั้งปวงผู้ก็พูดครับ ไอ้รัฐธรรมนูญเที่ยวนี้มันก็มีส่วนดีบ้างอยู่นะ แต่ที่ดีที่สุดก็คือเรื่องจริยธรรม พี่น้องครับ ไม่เคยมีครั้งไหนที่นักการเมือง ถูกถอดผ้าแก้ผ้ากลางแดด คนบางคนโอ้ยใหญ่มากไปไหนมาไหนเป็นเจ้าพ่อ พอจะมาเป็นรัฐมนตรีมันไม่กล้าเป็น ขอถอนชื่อตัวเองทันที ทำไมล่ะ กลัวศาลจะบอกว่าไอ้นี่มันขี้โกง และสุดท้ายอะไรเกิดขึ้นครับ พ่อเป็นรัฐมนตรีไม่ได้เอาลูกสาวมาเป็นถามว่าอย่างนี้เลวไหม เลว เลวอย่างเดียวไม่พอ มันดูถูกสสคนอื่นด้วย ถ้าเป็นแบบนี้พ่อเป็นไม่ได้เอาลูกมาเป็น และสสบ้านเราเรียกมา7-8 สมัยแล้วแล้วเมื่อไหร่มันจะได้เป็นรัฐมนตรีกับเขาล่ะ ใช่ไหมล่ะ เพราะว่าแย่มากครับ คนบางคนก็ ตัวเองเป็นไม่ได้ ให้เมียเป็นแทน บางคนตัวเองเป็นไม่ได้เอากิ๊กมาเป็นแทน เฮ้ยอย่างนี้ก็มี หลายคนจะถามว่าสมบูรณ์ใครเป็นกิ๊กใครล่ะ <laughs> อย่าเพิ่งพูดเลยนะอายท่านจันทร์ สรุปคือ ระบบการเมืองบ้านเราเดี๋ยวนี้นะครับ เป็นระบบการเมืองที่เหลวแหลกมาก อันนี้ไม่เฉพาะสสนะ ไปดูสว กัดกันยิ่งกว่าเด็ก ทานโทษกัดกันพอๆกับหมากับแมวอ่ะ แต่งตัวก็ไม่เคารพสถานที่ บางคนก็ใส่เสื้อสูท บางคนก็ใส่แขนสั้น ส่วนรัฐมนตรีบางคนอาจารย์ผมก็มีเคยเป็นอธิการด้วย ใส่เสื้อขาวแต่อินทนูกลับหน้ากลับหลัง เฮ้ยอย่างนี้มีได้ยังไงล่ะ มันวิปลาสล่ะครับ บ้านนี้เมืองนี้มันวิปลาสไปหมด เพราะฉะนั้นวันนี้นะครับ อยากได้ราคาแก๊สถูก อยากได้รัฐธรรมนูญ ที่รับใช้ประชาชน อยากให้ข้าราชการ ทำหน้าที่ด้วยความซื่อสัตย์สุจริต มีทางเดียวประตูเดียว ก็ต้องอาศัยพี่น้องประชาชนที่นั่งอยู่ตรงนี้ และก็ให้กำลังใจอยู่ที่บ้านด้วย แต่ใจดี ถ้าพี่น้องนัดกันว่า จะลงถนนใหญ่เมื่อไหร่เนี่ยก็ อยากจะให้พากันมา มันอาจจะเป็นครั้งสุดท้ายในชีวิตพวกเราก็ได้ และเที่ยวนี้ก็ถือว่า นักการเมืองเที่ยวนี้ มันก็อ่อนเปลี้ยเพลียแรงหมดแล้วล่ะ ผมเปรียบเปยพี่น้องเคยทำนา สังเกตเดือนพฤศจิกายน เวลาข้าวกำลังเหลืองๆใช่ไหมครับ มันจะมีที่ลาดเอียงไปและสุดท้ายมันจะมีที่ลุ่มๆอยู่ แกริมนาน่ะ คันนานา มันก็จะมีป่า ป่ามันก็จะไปรวมกันตรงนั้นแหละเพราะฉะนั้นวันนี้ครับ วันนี้ คนที่เป็นปัญหาของประเทศคือนักการเมือง ส่วนข้าราชการ ถ้าประชาชนแข็งราชการก็จะทำหน้าที่ ช่วยประชาชนแต่ถ้าประชาชนไม่แข็งเขาไม่รู้กับเรานะ แต่มีสิ่งหนึ่งก่อนจะลง ทักษิณสั่งให้คนทุกคนไปหาเขา อธิบดีก็กลัวกลัวกลัวก็วิ่งไปหาเขา ทักษิณสั่งให้ แม่ทัพนายกอง ทหารบกแม่ทัพเรือแม่ทัพอากาศผู้บัญชาการทหารสูงสุด ถามว่า แม่ทัพไปไหม ปรากฏว่าแม่ทัพนายกองแม่ทัพบกแม่ทัพเรือแม่ทัพอากาศผู้บัญชาการทหารสูงสุด ไม่ไปคารวะทักษิณเลยแม้แต่คนเดียวตบมือให้ทหารหารเหล่านั้นด้วย นี่คือทหารของประชาชน ขอบพระคุณมาก ขอให้ พี่น้องจงประสบแต่ความสุขความเจริญ ให้สมความมุ่งมั่นปรารถนานะครับสวัสดีครับ